สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะ พาไปเที่ยว หมู่บ้าน วังโหรา เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ ก่อนที่เราจะไปเราก็มารีวิว อุปกรณ์ ก่อนออกเดินทางนะครับ เพื่อความพร้อม ไปรอชมคลิปกันได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
เนี่ย
เอาทางออกเนี่ยวะ
เอาออก
มันมีซิปไม่ใช่เหรอ
เอาตะเดตะเดถือว่า
หาทางออกไม่เจอ
แกใส่ไม่ถูกไงมันเลยหาทางออกไม่เจอ
เอา อันนี้ดี มันมี รูแขนออก
โอ้โห
โอ้ยสบายดุย
นอนกลางคืน
รถซิ
นอนไหนนอนในห้องนี่เหรอห้องแอร์นี่เหรอ
โอ้ยก็นอนอู่เขาตัว
อ่ะ
หนาหนา
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เฮ้ยนอนอู่แล้วแขนน่าจะปิดแขนไปด้วยเลย
ถ้าแขนเข้าได้มันรูดซิปไว้เล่นโทรศัพท์
อ๋อ
เนี่ย ยี่ห้ออื่นไม่มียี่ห้อนี้มี ปิดฝา นี่มี เทปกาวก๊อบแก๊บ
เออเอาพูดด้วยสิแต่ก็กำลังไลฟ์สดให้
ถุงนอนมาใหม่ครับถุงนอนมาใหม่ จากโอ Shopee ยี่ห้ออะไรไม่รู้
อ่านไม่ออก
นุ่มดีข้างในนุ่มดี
เอ๊ะยี่ห้ออะไรไม่รู้
โอเค
อ่านไม่ออก
พอแล้วพอแล้วหายใจไม่ออกร้อนโอ้ยตายกู
ดีของแกแหละแกบอกหายใจไม่ออกเออ
ไปใส่ตอนไหนตอนหน้าหนาวเหรอ
นี่แหละ หน้าร้อนนี่แหละวิดีโออ่ะ ได้เก้าอี้มาใหม่นะครับ2ตัว
เฮ้ยเอาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้
รีวิวนะครับเก้าอี้มาใหม่นะครับสั่งมาจาก Lazada นะครับ2ตัว อันนี้100 กว่าบาทนะครับมาจากประเทศจีน171 บาท2ตัวนะครับ ไม่รู้จะแข็งแรงทนทานหรือเปล่า พร้อมลุยพร้อมลุย นี่ โอ้ไม่หักเลย ไปนั่งกินเบียร์มีที่ใส่เบียร์ด้วยนะครับเนี่ย ไม่รู้จะแข็งแรงทนทานหรือเปล่าไม่รู้
เอ้ยพ่อค้าชุดเท่าไหร่อ่ะ ได้ส่งขายด้วยเหรอ
นะครับโอ้โหนั่งดีนุ่ม
เออ
พร้อมออกงาน วันที่12
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้ หนานะครับเหล็กหนา เหล็กหนาโอ้มีที่พิงด้วย ตอนแรกนึกว่าตัวเล็กๆมาตัวใหญ่ จีบครับก็ง่ายครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ2ตัว สั่งมาจากโอท็อปปี้2ตัวเรียบร้อยโอเคจบการรีวิว อะไรชนเนาะ โอ้น้ำเต็มเลยเดี๋ยวให้เก้าอี้ก่อน โอ้คือตกแข็งแรง เชือกยาวกี่เมตรนะ5 เมตร2 เมตร ทดสอบระบบก่อนออกงานจริงครับ อันนี้ ระบบ double เปิ้ล หายไปแล้ว ใหญ่นะครับ double ขายหรือเปล่ากำลังรีวิวอยู่ ได้ แสนนึงกล้าซื้อไหมล่ะสงกรานต์ปีหน้า เงียบ3ตัวนะครับอันนี้ระบบ double นะครับ ความยาว290กว้าง148อันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ single double นะครับ180นะครับความกว้างความยาว290เหมือนกันนะครับ3ตัว3ตัวนะครับ หัว นะครับทดสอบก่อนออกงานจริงนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ไม่ครบ มันจะยุ่ง เอามาเร็วใครจะซื้อเร็วเร็ว นี่นะครับ3ตัวครับ ครับผม ได้มาวันนี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ นี่ ผ้าก็เบาดีนะครับเป็นผ้าไนล่อนอย่างดี นะครับนี่ผ้าไนล่อนอันนี้สีเทา อันนี้ก็เทาเหมือนกันนะครับ อันนี้สีเขียว สวยนะครับสวย ครับผม ทดสอบก่อนออกงานจริง ไม่รู้ว่ากว้างเท่ากันเท่าไหร่ไม่รู้ ลองดูลอง กว้างกว่ากัน40 เซน ครับใครสนใจ เที่ยวปีใหม่ นี่นะครับปีใหม่ เตรียมตัว โอ้ขาด วันนี้เป็นบรรยากาศ บ้านวังโหรานะครับอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศดีมากครับเมื่อกี้ฝนตก เพิ่งหยุด หลังจากฝนหยุดเสร็จบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เทือกเขา บรรยากาศก็เย็นสบายฮะมาดูอาณาจักรของเราคืนนี้นะครับ นี่ครับหลังจากฝนกระหน่ำลงไปนะครับ เอาไฟชีตมา เล็กเกินไป นี่ที่นั่ง กินข้าวนะครับตรงนี้เลย บรรยากาศ นี่นะครับสามเปร คืนนี้เรานอนกันตรงนี้นะครับ สามเปรนี้ลูกสาวนอน นี่ภรรยานอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผม ตัวนี้นะครับ จะเป็นของผมนะครับ นี่นะครับอาณาจักรของเรา เอาไฟชีตมาเล็กไปนะครับวันนี้ ใส่ต้องเอาอันใหม่มา นี่นะครับ3 เปลเลย อาณาจักรของเรานะครับวันนี้ นี่นะครับ ใครสนใจก็ตามมานะครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ บรรยากาศก็เย็นๆชิวๆ สนใจก็ตามมานะครับ หมู่บ้านวังโหรา ถัดไปก็จะเป็นบ้านตะหลังนะครับไอ้ฝั่งตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็น โดมโฮมสเตย์ นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ด่านช้างสุพรรณบุรีครับผม คืนนี้น่าจะมีแค่เรา3 คนพ่อแม่ลูกนะครับ ไม่มีใครตามมาเลย ไม่มีคนไม่มีเพื่อนตอนนี้ โควิดนะครับเขาไม่รับ นะครับ นี่ที่มีที่ตกปลาด้วยนะครับ ที่ตกปลา บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ทางนู้นก็จะเป็น ตรงนู้นเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นโดมโฮมสเตย์นะครับตรงนี้ นี่นะครับโดมโฮมสเตย์ บรรยากาศดีครับ ใครมาเที่ยวก็มาได้นะครับค่ากางเต็นท์คนละ150 บาทนะครับ แต่ต้องจองก่อนนะครับเพราะว่าเขารับจำนวนจำกัด โทรมาจองตามเพจเลยครับ หมู่บ้านวังโหราอนุรักษ์ธรรมชาติ มาครับพี่น้องอาหารเย็นรอบดึก ของการแคมปิ้งนะครับ คนนอนเปของเรา นะครับวันนี้ หมูกระทะครับ บรรยากาศ ร้อนอบอ้าวนิดนึง อันนี้ผู้รอกินนะครับ อันนี้ก็รอกิน นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ท้องไร่ท้องนาหบป่าเขาลำเนาไพร นะครับหมูกระทะมา ให้อยากกินหมูกระทะบรรยากาศก็มืด งี้นะครับ ตกปลาได้นะครับที่นี่ วังโหรานะครับ ตกปลาเล่นน้ำได้ มีเรือพายเล่น วันนี้3 คนนะครับพ่อแม่ลูก นี่นะครับ วังโหราหมู่บ้านวังโหรา อำเภอด่านช้างสุพรรณบุรี ดึกๆน่าจะอากาศดีอยู่นะครับ โอเคครับมาใครอยากกินหมูกระทะก็เชิญนะครับ